สวัสดีค่ะ น้องฮัสซามี่ค่ะ นางสาวณัฐลินี มัสมาน อายุ สิบเจ็ด ปี อยู่จังหวัดกรุงเทพมหานครค่ะ วันนี้จะร้องเพลงน้ำตาโนราค่ะ
จดหมายสีฟ้า จ่าหน้าถึงโนราเพ็ญ ครั้งแรกที่เห็น ตื่นเต้นหลายมือจำได้ แต่พอเปิดอ่าน น้ำตาก็ผ่านจะไหล ข้อความขึ้นต้นลงท้าย ความหมายคือเขาขอลา จดหมายหลุดมือ จบแค่นี้หรือรักเรา ทุ่มใจให้เขา แต่เขาไม่เห็นคุณค่า ปัดทิ้งง่ายๆ เหมือนดังปัดทรายบนผา แค่เพียงจดหมายบอกลา ส่งมาแทนหน้าของเขา คุมความเศร้าก้าวขึ้นเวที สวมบทวันนี้ เป็นกินรีโดนเผา ถูกพระเอกทิ้ง มันเหมือนเรื่องจริงของเรา ร้องรำด้วยความปวดร้าว ใครเล่าจะมาเข้าใจ โนราจบลง ต่างคนก็ตรงกลับบ้าน เหลือแต่เพียงฉัน ต้องนั่งหลังม่านเดียวดายกอดรูปโนรา น้ำตาก็ยังรินไหล ไม่รู้ที่ไปทางไหน ไม่ใครแล้วนอโน รา
Bigo Bigo.